สวัสดีครับ ผมนครราชบุรีครับ วันนี้ผมมีพระมาอัปเดตให้กันครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินวัดยายหอมครับวัดดอนยายหอมครับรุ่นสุดท้ายครับ พิมพ์ใหญ่ จัดสร้างปี 2518 ครับ องค์นี้เป็นบล็อก นิยมครับสอขีดครับ แล้วก็ขอบปิ้นครับ สอขีดของคำว่าสุดท้ายสอเสือเนี่ยครับ จะมีเส้นขีด แล้วก็ขอบด้านบนนี่ครับ นี่ครับด้านบนจะมีขอบปิ้นขึ้นมา หรือว่าสอขีดขอบปิ้นเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เป็นรุ่นสุดท้ายที่หลวงพ่อเงินครับวัดดอนยายหอมได้จัดสร้างไว้ นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ หน้าตาครับสวยมากครับมีชีวิตเลย นี่ครับซูมครับ นะครับ ด้านล่างครับจะเขียนว่าหลวงพ่อเงินครับ ครับ เส้นสายคมมากครับ ของปลอมของเลียนแบบจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ความคมชัดมิติจะไม่มีครับนี่ครับ เส้นเล็กๆบนไหปลาร้านี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับบริเวณหน้า ชัดเจนมากครับ เส้นผมนี่ครับ ให้ผมคมชัดลึก จะให้ดูด้านหลังนะครับขออนุญาตครับ นี่ครับด้านบนครับ ขอบปิ้นนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ครับเรียกว่าขอบปิ้น หนูเจาะเป็นลักษณะนี้ อนุญาตนะครับ นี่ครับ ครับขอบปิ้นอย่างนี้ครับ แล้วก็บล็อกสอขีดก็จะตรงนี้ครับคำว่าสุดท้ายสอเสือ เห็นไหมครับ มีเส้น ขีดจากหางสอเสือนะครับตอนสุดยันตรงนี้ครับ ด้านหลังจะเขียนว่าพระราชธรรมภรณ์นี่ครับ มูลนิธิ นี่ครับ มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์ นครปฐม 2518 องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับสังเกตเส้นสายครับตามตัวเลขตัวหนังสือจะมีติ่งเล็กๆเยอะแยะเลยครับ นี่ครับ แล้วเส้นคมตรงนี้ครับเห็นไหมครับ จุดที่ดูได้อีกจุดหนึ่งเหมือนใบมีดโกนนะครับ จะคมกริบเลยครับ มาจากในบล็อกครับ ถ้าของปลอมเลียนแบบมันจะไม่คมแบบนี้ครับ อาจจะมีเหมือนกันหรืออาจจะไม่มีครับ ยากทีนะครับ นี่ครับ คมมาก นี่ตรงนี้เส้นหนึ่งครับ ภาพผมรับประกันแท้นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ โทร 099-632-8915 หรือติดต่อทาง LINE ID ครับ นคร RC ครับ NAKORNRC ครับ นี่ครับ เส้นสายในยัน คมชัดมาก อันนี้ผมจะซูมให้ดูด้านข้างนะครับ ลักษณะการตัดจะเป็นอย่างนี้ครับ ตัดข้าง นี่ครับ ตัดฉีกขึ้นแบบนี้ นี่ครับ นี่ข้างหนึ่งครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับขอบปิ้นนี่ครับ เห็นไหมครับ ครับ ข้างจะเป็นอย่างนี้ครับ ท่านใดมีต้องการขายทักมาเลยนะครับ ทาง Line ID นคร RC ครับ NAKORNRC ครับ ตัดเป็นอย่างนี้ครับ จะซูมให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีไหวบ้างเล็กหน่อยนี่ครับ ผมจะมีภาพอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ นี่ด้านหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube ครับ นครราชบุรี นี่ครับ ผิวสวยครับ ผมจะมีภาพอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆครับ จะมีพระได้เข้ามาใหม่เรื่อยๆ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ